สิบ พระเหรียญเกจิดัง จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่ง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สอง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคงวัดชำป่างาม ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สาม เหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงปู่ศุขวัดราชบำรุงวนารามตำบลบางเตยอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเฉวัดพระสัทธาธรรมตำบลบางขวัญอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ห้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกตำบลสาวชะโงกอำเภอบางคล้าจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หก เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแจ๋วัดโพเฉลิมรักตำบลดอนกอกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เจ็ด เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออยู่วัดบางปรงตำบลบางพระอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด แปด เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่คำวัดสนามจันทร์ตำบลบ้านโพอำเภอบ้านโพจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เก้า เหรียญรุ่นแรกพระอุปัชฌาย์รอดวัดคลองเขื่อน ตำบลคลองเขื่อน อำเภอคลองเขื่อนจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง สิบ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้ว ตำบลก้อนแก้ว อำเภอคลองเขื่อนจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ฝากติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ